ไฟขึ้นโชว์แบบนี้ปกติไหมเพิ่งเคยเห็นกับตาครั้งแรกเดือดจัดเลยครับ งาน meeting รถซิ่งในจังหวัดพิษณุโลกโคตรสุดอย่างกับอยู่ในหนัง Fast and Furious รวมรถซิ่งรถแต่ง JDM มาให้เห็นกับตา แต่ละคันสุดๆทั้งนั้นครับผมจะพาไปดู งานจัดขึ้นวันที่1ธันวาที่ผ่านมานี่เองณลานเซ็นทรัลพิษณุโลกครับพอได้ข่าวว่ามีเหล่าอารยชนคนรักรถซิ่งมา meeting รวมตัวกันผมนี่ตื่นเต้นเลยรีบมา คนอื่นมีแต่รถเท่ๆเช็ดแค่ดูรถเรา
รถเราเหรอรถเราไม่เหมือนใครอยู่แล้ว
เหมือนเด็กน้อยตาง่วงตัวกลมแอบออกจากบ้านมาซิ่งกับเขา ความแรงไม่ต้องพูดถึงครับ คนวิ่งยังแซงได้ มาดูที่งานกันต่อครับ5โมงเย็นคนเริ่มเยอะ แต่ละคันคือสวยๆทั้งนั้นครับ คันนี้พอเช่สีเหลือง โอ้โห โคตรสวย Mazda RX-8 เห็นแล้วอยากฟังเสียงเครื่องโรตารี่เลย ก็นอกจากรถญี่ปุ่น JDM แล้วก็มีหลายๆรุ่นนะครับ รถสปอร์ตซุปเปอร์คาร์ก็มากันเพียบ แต่ที่พลาดไม่ได้ก็ต้องนี่เลยครับ รถซิ่งประจำชาติ 1.9 อีซูซุตัวแรงก็มีมาให้ชมครับ ดูการเก็บเครื่องซะก่อนเนียนกริบนะสายไฟไม่มีโผล่ก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องเครื่องยนต์นะครับ แต่คิดว่าน่าจะแรง เดี๋ยวนะเขามีโทรโข่งด้วยเหรอเขาพกมาทำอะไรครับเนี่ย เกินไปแล้วครับหัวหน้าผมว่ากระบะซิ่งบ้านเราไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอน ส่วนอีกคันสวยจัดเลยครับ เป็นรถแข่งนะสีแดงดำน้อง All New จากสำนักเก๋ออโต้แม็กเห็นเขาว่ากันนะคาร์บอนทั้งลำ เห็นข้างนอกสวยแบบนี้แต่ไปดูภายในซะก่อนครับทุกคนอะไรที่ไม่จำเป็นถอดออกหมดนะ น่าจะไล่เบา ผมลองไปนั่งมาแล้วครับอย่างร้อนเอก็ไม่มีความสบายตัดออกหมด ก็ต้องทำใจแล้วครับ อยากซิ่งก็ต้องทน มาดูกันต่อที่รถเล็กสีเขียวนะ เห็นคันเล็กๆแบบนี้บอกเลยครับไม่ธรรมดาไปดูกัน โอ้โห เบิ้ลทีแก้วหูเกือบแตก มันเริ่มแล้วครับ ได้เวลาปล่อยของตรงนี้คนเขามุงอะไรกันเนี่ย ใครที่หูไม่ดีแนะนำให้เบาเสียงครับ เอาเท่านี้พอครับ เดี๋ยวแก้วหูทะลุ ไปดูความสวยงามของรุ่นอื่นกันบ้าง RX-7 น่าจะเป็นรถในฝันของผู้ชายหลายคน ติดไฟใต้ท้องแบบนี้นึกถึงยุค 90 เลยครับ สมัยเล่นเกม Need for Speed ถ้าพูดถึงรถซิ่งในยุคนั้นจะมีรุ่นหนึ่งครับที่คนเขาฮิตกันมาก 3 ดอก วัยรุ่นมักจะเอามาซิ่งกันบนท้องถนนที่มาของคำว่าเทคเปิดโลกเปลี่ยน เหยียบคันเร่งทีเหมือนเปิดวาร์ปหลังติดเบาะคันต่อไปตำนานของญี่ปุ่นเลยครับ Godzilla R35 ผมเชื่อว่าผู้ชายทุกคนที่เห็นต้องเหลียวตาม มากับเครื่องยนต์ V6 24 วาล์วแต่ว่าล้างหน่อยก็ได้นะครับพี่ชายฝุ่นเขอะเชียวครับเสี่ยเก๋ออโต้แม็กเห็นถือแต่แก้วอย่างเดียวเลย รถหรูอย่าง Lamborghini ก็มาจัดเต็มเลยครับคืนนี้ลั่นห้างเซ็นทรัลพิโลกก็มีมากันอีกหลากหลายคันนะครับลานไม่พอจอด ใครที่อยากชมคลิปเต็มๆก็ไปดูได้ที่ไลฟ์สดผมก่อนหน้านี้นะ ตอนนี้ผมถ่ายไม่ไหวแล้วครับ เริ่มตึงเดี๋ยวเรียกคนขับรถมาพากลับบ้านก่อน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับไว้เจอกันใหม่งานต่อไปเร็วๆนี้